สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับโรสนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูหุ้นใหญ่ของซิโนแวคนะคะเอริค เซี่ยนะคะเศรษฐีแสนล้านหลานชายเจ้าสัวธนินนะคะก็จะพามาเปิดผังนะคะความสัมพันธ์ของเอริค เซี่ยหุ้นใหญ่ซิโนแวคเจ้าของซิโนไบโอฟาร์มาซิติคอลเศรษฐีแสนล้านหลานชายเจ้าสัวธนิน จากกรณีที่เครือข่ายเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า ซี พี ยืนยันนะคะว่าไม่มีหุ้นส่วนในบริษัทซิโนแวคหลังมีข่าวลือในโซเชียลนะคะและไม่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อวัคซีนนะคะซิโนแวคเนาะของรัฐบาลพร้อมเตรียมเอาผิดคนปล่อยข่าวโดยมีการชี้แจงข้อเท็จจริงข้อหนึ่งว่าซิโนไบโอฟาร์มาซิติคอลนะคะเข้าไปถือหุ้นในซิโนแวคไลฟ์ไซเอนซ์จำนวน ห้าร้อยสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือ สิบห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการดำเนินธุรกิจของบริษัทดังกล่าวเองโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีหุ้นส่วนใดๆและไม่ได้มีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของในบริษัทซิโนแวคไลฟ์ไซเอนซ์นะคะใดๆทั้งสิ้นสำหรับเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะเป็นเพียงผู้ถือหุ้นรายย่อยในซิโนไบโอฟาร์มาซิติคอลที่เข้าไปลงทุนผ่านทางตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงไม่มีสิทธิ์ในการบริหารและแทรกแซงการตัดสินใจใดๆในซิโนแวคนะคะและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อมกับการสั่งซื้อวัคซีนซิโนแวคนะคะล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โลกออนไลน์ก็มีการเผยแพร่ภาพของเอริค เซี่ยนะใครคือเอริค เซี่ยผู้ที่เป็นมหาเศรษฐีที่รวยกว่าโดนัลด์ทรัมป์เพียงชั่วข้ามคืนแถมยังเคย hang out กับริฮันน่าเบลล่าฮาดิดและเหยาหมิงนอกจากนี้ตามรายงานของสำนักข่าวไทยเคยนำเสนอเรื่องราวของเครือ ซี พี และตระกูลเสี่ยไว้โดยจัดทำเป็นแผนผังซึ่งจะเห็นได้ว่าตระกูลเสี่ยมีสองสายคือสายประเทศจีนและสายประเทศไทยต้นตระกูลคือเซียอี้ชูคหบดีเมืองซ่านโถ พ่อของเซียเจิ้งหมินและเซียกัวหมินนายธนินจะเห็นได้ว่าเซียเจิ้งหมินคือพ่อของเซียปิงนั่นเท่ากับว่านายธนินจะเป็นลุงอาของเซียปิงและเซียปิงคือพ่อของเอริค เซี่ยก็เท่ากับว่านายธนินมีศักดิ์เป็นปู่ของเอริค เซี่ยผู้ถือหุ้นใหญ่ของซิโนไบโอฟาร์มาซิติคอล